โดโมคอนนิจิวะมาต่อ Hiragana นะครับหลังจากเราเติมเครื่องหมายเต้นเต้นไปนะครับ เต้นเต้นนะฮะแล้วก็มารู้ทั้ง4บวก1เป็น5วรรคเนี่ยนะครับเราก็จะมาต่อวิธีการที่จะอ่าน บทนี้ก็คือตัวจึเล็กนะครับเป็นเสียงกักเป็นเหมือนตัวสะกดนั่นเอง สมมติอันนี้ตัวเต็มใช่ไหมครับตัวจึสึนามิเนี่ยนะครับ ตัวเล็กก็จะติดบรรทัดนะครับจะไม่ลอยประมาณนี้นะก็คือเล็กเมื่อเทียบกับข้างๆเห็นไหมอย่างเช่นดูสบู่ ตัวนี้ตัวใหญ่ใช่ไหมครับนี่ก็ตัวใหญ่นะครับแล้วมันก็ต้องเล็กๆเหลือครึ่งนึงอ่ะนะครับ ตัวจึ ไม่ลอยบรรทัดด้วยนะนี่บรรทัดตัวจึแบบนี้นะครับเป็นเหมือนตัวสะกดขึ้นอยู่กับวรรคที่ตามมาขึ้นอยู่กับวรรคที่ตามมาอย่างเช่นอะไร บรรทัดแรกนะครับตามหลังด้วยวรรคะ ถ้าเป็นโรมันจิเราก็พิมพ์ตัว K เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเหมือนแม่กกนะครับเป็นเหมือนแม่กก อย่างเช่นเอาเครื่องดนตรีแล้วกันง่ายดีนะครับ คะนี้เต็นเต็นเป็นกะตัวนี้ตัวจื้อเล็กเนาะก็เป็นเหมือนหนึ่งตัวนะครับ เวลาร้องเพลงเขาก็จะลากเสียงได้กา กา แล้วก็ คิ ก็เป็นกักขิกาขิกาขิกักขิอ่านรวบไปเลยกดเสียงลงกักขินะครับกักขิเป็นแม่กกนะ ต่อไปบรรทัดที่2นะครับวักซะซาชิซึเซโซเป็นแม่กดนะฮะเป็นแม่กด สอเสือนั่นเองนะฮะอย่างเช่นอะไรดี ซะนี่เต็นเต็นเป็นซะนะครับ จึเล็กแล้วก็ตัวชิ ซา ชิซาชิซัตชินะครับซัตชิ ซัตชินะครับก็เป็นแม่กดนะซัตชินะครับ ต่อไปบรรทัดที่3นะครับตามหลังด้วยวรรคทะทาจิซึเทโททาจิซึเทโทนะครับก็เพิ่มตัวทีเข้าไปเป็นเหมือนแม่กดนะครับเป็นแม่กดตัวทอทหารตัวทีนะครับ อย่างเช่นตัวคี ซึเล็กแล้วก็เทก็จะอ่านว่าอะไรฮะ คีเทคิเทคิเทนะครับบรรทัดที่4ฮะมารู้เป็น ปะนะครับปะปิปุเปโปะปะปิปุเปโปะเพิ่มตัว p เข้าไปเป็นแม่ กบนะครับเป็นแม่กบ อย่างเช่นตัว คีอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ฟุมารู้เป็น ปุนะฮะเพิ่มตัว p เข้าไปก็อ่านว่า คีปุคีปุคิปุคิปุโอเคถูกต้องนะฮะ ก็อยู่ที่ วรรคที่ตามมาเนาะว่าตามมาด้วยอะไรนะครับอย่างเช่นร่มชูชีพมาฝึกอ่านกันร่มชูชีพ ก็อ่านว่าอะไรฮะ ลักขะสังถูกต้องลา คะ ลักขะนะครับแล้วก็ซะลักขะสัง เครื่องดนตรีเมื่อกี้ไปแล้วกักขินะครับกักขิ นิตยสารก็ไปแล้วเช่นกัน ซาชินะครับซาชิ ซาชิ จริงๆต้องไปทางขวานะจะได้เป็นแถวๆไปนะครับสบู่ครับ เค เซกเคนเซกเคน แต่งงานก็เป็น เคกคนถูกต้องนะครับเคกคน ตั๋วเมื่อกี้ตั๋ว ฟูมารู้เป็น ปูนะครับคิปปุ คิปปุต้องไปรษณีย์ตวงตาไปรษณีย์สแตมป์นะครับ คิดเทแม่กดคิดเทแก้มแก้มฮบเปตะนะครับ โฮปโฮ เป ตะฮบเปตะฮบเปตะ แตรครับ ลับปะถูกต้องลับปะอ่านกันอีกรอบหนึ่งลักขสัง ลักขสัง กักขิ กักขิ ซัชชิ ซัชชิ คิเต คิเต ลับปะ ลับปะ เซกเคน เซกเคน เคกคน เคกคน คิปปุ คิปปุฮบเปตะฮบเปตะอย่าลืมนะเป็น ตัวสึเล็กนะครับมินินะครับมินิ อย่างเช่นเซเขียนให้ดูนะถ้าเป็นลายมือเซนะครับโฮ ซึก็ตัวเล็กๆเลยนะครับแล้วก็เป ตะเพราะว่าถ้าตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะต้องอ่านทั้งหมดใช่ไหม อันนี้ก็จะอ่านว่าฮอซึเปตะนี่นะครับอะไรก็ไม่รู้ฮบเปตะฮบเปตะตัวซึเล็กๆนะครับเวลาเขียน มาฝึกพร้อมกันอีกรอบนึงนะครับ ชั้นที่1เป็น อีกไคนะครับเพราะว่า1มาจากคำว่าอิจินะครับเดี๋ยวเซนเซจะสอนตัวเลขด้วยในคราวหน้านะครับ อิจิ บางตัวเนี่ยมันลดเสียงนะครับเปลี่ยนเสียงนิดนึงตาม คำที่อยู่ข้างหลังนะครับพวก1 3 6 8 10เนี่ยชอบเปลี่ยน1 3 6 8 10นี่จำไว้เลยอีกไคนะครับอีกไค นักเขียนครับ ซัก ค่ะถูกต้อง บันทึกประจำวันไดอารี่ เป็นแม่กกหมดเลยนะฮะเป็นแม่กกหมดเลยอันนี้ นิกคิถูกต้องค้นพบ discovery ฮัก เคนนะครับฮักเคน ต่อไปตามหลังด้วยวรรคซาชิซึเซโซเห็นไหมเป็นแม่กดนะฮะ หนังสือหนึ่งเล่มหนึ่งอีกแล้ว อิซะสึอิซัสึนะครับ อิ ซะ สึอิซัสึอิซัสึ 8,000 8,000ก็ลดเสียงเห็นไหมครับจากฮัจจินะฮะ8ก็เป็น ฮัตเซนนะครับฮัตเซน การไม่มา ก็คือไม่มานั่นแหละ เคเซกิถูกต้องครับเคเซกิ แม่กดเคเซกิอิซัตสึฮัตเซนเคเซกิฮอปเปตะอ่ะแก้มเมื่อกี้นะฮะ3ฮอปเปตะ ต่อไปมาด้านขวานะครับ เขตร้อนครับเขตร้อนตามหลังด้วยวรรคทะเห็นไหมครับทะจิซึเทโทนะครับก็เป็นแม่กดนะครับแม่กด เพิ่มตัวทีเข้าไปเนาะเวลาพิมพ์นะฮะ ก็เป็นอะไรฮะ เน็ต ไตเวลาเราพิมพ์เนาะก็จะพิมพ์ตัว N E T T ทะอีเนาะเน็ตไตนะครับ เน็ตไต มันก็จะขึ้นตัวจื้อเล็กให้อัตโนมัติเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาตัวจื้อเล็กเวลาพิมพ์นะครับพิมพ์เน็ตไตเพราะมันไม่มาโดดๆอยู่แล้วแหละนะครับตัวนี้ ต่อไปมะรืนครับมะรืน อะซัตเตถูกต้องอะซัตเตเช็ค เงินสดนะครับ เช็คเงินสด ไม่ใช่เช็ดนะฮะโค กิเทถูกต้องนะครับโคกิเท1นาทีเห็นไหม1กับ6ก็เปลี่ยนนะครับ1 3 6 8 10นะครับ ตามหลังด้วยปาปิปุเปโปนะครับปาปิปุเปโปแม่กบแม่กบเติมเพิ่มตัว p เข้าไปนะครับ1นาทีก็เป็น อิปปุนถูกต้องอิปปุน6นาที ลบปุนอย่าง6ปกติมันจะเป็นลบขุเนาะ ถ้าลบคุปุนลบคุปุนอย่างนี้นะครับมันก็จะไม่สวยเสียงไม่สวยนะครับเวลาพูดลบปุ้นมันก็จะรวบเสียงพูดง่ายขึ้นขยับปากน้อยลงนะครับนี่คือสาเหตุที่เขาเปลี่ยนเสียงลบปุ้นอย่างนี้นะ ล้มเหลวนะครับ อย่าเอามารู้ออกไปนะ ชิบไป นะครับถ้าเอามารู้ออกก็จะเป็นชิปหาไม่เจอนะฮะ วันเดือนปีเกิด อุ้ยดูยาวอ่ะ เต็นๆนิดนึงนะฮะนี้ เซเนน กับปิแก้เติมเต็นๆนิดนึงนะฮะเซเนนกับปิถูกต้องครับ เซ เนน กับ ปินะครับเซเนนกับปิ อ่านเหมือนกันนะครับอิกไค อิกไค ซักกะ ซักกะ นิคิ นิคิ ฮักเคน ฮักเคนแมโกะต่อไปแมโกะนะฮะอิซัตสึ อิซัตสึ ฮัสเซน ฮัสเซน เคเซกิ เคเซกิ ฮอปเปตะ ฮอปเปตะ เขตร้อนครับเนตไต เนตไต อาซัตเตะ อาซัตเตะ โคกิเท โคกิเท อิปปุ่น อิปปุ่น ลบปุ่น ลบปุ่น ชิบไป ชิบไป เซเนนกัปปิ เซเนนกัปปิ วันเดือนปีเกิดนะฮะ อันนี้ก็ เขียนเหมือนเดิมนะครับคาคิโทดิ นิกักขินะครับแก้เป็นตัว A นิดนึงนะฮะลักขซังก็ละ จือเล็กนะครับคะ ซะ นะครับลักขซังกักขิอิกไคซักกะ นะครับ นิคิเซเคนตัวเล็กหมดเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตัวที่2เนาะ อย่าลืมพวกเตนเตนมารุด้วยนะครับตัวซะ ปุนอะไรพวกนี้นะฮะ มาต่ออีกบทหนึ่งนะครับก็จะเป็นเสียงยาวปกติเราเรียนเป็นเสียงสั้นใช่ไหมอะอิอุเอโอคะคิคุเคโคนะครับเหมือนสระอะก็เป็นสระอาสระอีก็เป็นสระอีนะครับ อาอีอูเอโอเติมตัวพื้นของมันนั่นเอง อาอีอู เอ แล้วก็โอนี่มีวงเล็บไว้ให้นิดนึงนะครับแถวอะนะครับคะสะทะ คะสะทะก็เติมอะก็ลากเสียงนะครับคะอะก็เป็นคาซาอะซาทะอะทา ก็อ่านติดๆกันนั่นแหละนะครับมันก็จะกลายเป็นเสียงยาวโดยตัวมัดนะครับบทนี้เหมือนไม่ได้เรียนอะไรเพิ่มเท่านั้นเองนะฮะ ต่อไปแถวอีนะครับคิชิจินะครับเติมอีเข้าไป คีคีคี ชีชี จีจีนะครับแถวอุคุซึซึเติมอุเข้าไปนะครับคู่คู ซือ จือจือ ยังเอาลิ้นแตะหลังฟันบนอยู่นะครับ จือนะครับแถวเอเนี่ยนอกจากเติมตัวเอแล้วนะครับเติมตัวอี อ่านรวบๆเนาะ เคอีก็เป็น K นะครับเซอีเซ เทอีเท เนเน นะครับ แถวโอ เติมโอนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เติมอุ เนาะอันนี้เติมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแถวนี้นะครับ พวกนี้มันไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับก็จำเอาเป็นศัพท์เอานะอย่างเช่นพี่สาวเยอะใหญ่อ่ะไกลแบบนี้เนาะ ค่อยๆเรียนคำศัพท์ไปนะครับแต่ว่าตอนเรียนตัวอักษรเนี่ยยังศัพท์ยังไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับอ่านให้ได้ก่อน โคอุโค โซอุโซ โทอุโท โอก็เป็นโอนะครับโทโอก็เป็นโท บทนี้ไม่ยากนะครับมารดานะครับหรือแม่นั่นเองอ่านว่า คาอะก็เป็นค่านะครับโอคาซัง โอคาอะซะ โอกาซังนะครับกาซัง ลงท้ายด้วยสั่งก็จะเป็นคุณแม่นะครับ ย่ายายย่ายาย ฮะนี่เต็นเต็น ถูกต้อง อุบ้าซังนะครับอุบ้าซัง ย่ายายนะครับญี่ปุ่นไม่ได้แยกทั้งย่าทั้งยายใช้อุบ้าซังได้หมดเลยนะครับ ยิ่งเสียงยาวยิ่งแก่นะครับถ้าเพราะเสียงสั้น ก็จะ อายุน้อยลงมานิดนึงคือใคร เป็นป้าหรือนะผู้หญิงนั่นเองนะครับอุบาซังนะฮะ ปูกตาครับ โอจีซังโอจีซังเพราะฉะนั้นโอจิซังเสียงสั้นก็จะเป็นใคร เป็นลุงหรือน้าผู้ชายนะครับเป็นคุณอา ตู้เย็น เลโซโคนะครับเลโซโค นี่ก็เสียงยาวนี่ก็เสียงยาวเนาะมีเต็นๆนะฮะโซโค พี่สาว โอเน่ซังนะครับโอเน่ซังเน่ก็เป็นเน่นะฮะ เครื่องบิน ฮิโกกินะครับฮิโกกิถูกต้อง พี่ชาย โอนี่ซังถูกต้องนะครับพวกคนอายุเยอะกว่ามันจะมีเติมโอให้สุภาพขึ้นไหมครับ โอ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 หมดเลยนะครับพวกนี้อายุแก่กว่าหมดเราหมดเลยนะฮะโอนี่ซังนะครับพัดลม เซมปูคิถูกต้องครับเซมปูคิ ซองจดหมาย ฟูโตนะครับฟูโต น้ำแข็ง โคโอริใช่ไหมก้อนนี้ก็จะเป็นเสียงยาวนะครับโคริ โคริ หมาป่า โอโอคามินะครับก็รวบเสียงเป็นโอคามิถูกต้องโอคามิอ่านกันอีกรอบนะครับตั้งแต่มารดาเลยนะฮะโอก้าซัง โอก้าซัง โอบาซัง โอบาซัง โอจีซัง โอจีซัง เลโซโค เลโซโค โอเนซัง โอเนซัง 飛行機飛行機お兄さんお兄さん扇風機扇風機封筒封筒โคลิ โคลิ โอคามิ โอคามินะครับเสียงยาวไม่ยากนะบทนี้นะครับมาฝึกอ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่งภาษาอังกฤษว่าไง เอโกถูกต้องครับเอโก ให้จำเหมือน A B C นี่ภาษาไทยก็ไทยโกลงท้ายด้วยโกได้เลยนะฮะเต็นเตนะเอโกนะครับ เศรษฐกิจครับเศรษฐกิจ เคไซถูกต้อง เค เคก็เป็น K เนาะไซนะครับนักเรียน กับคือเซนะครับ ตัวคู่บางทีก็รวบนะครับถ้าอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับก็จะรวบเป็นกักเซ กักคุนะกักเซ มีหลายคำที่รวบแบบนี้นะครับกักเซ ถักซังแบบนี้เนาะ ถักคือซังก็รวบไปเลยถักซัง สันติภาพ เฮวะนะครับถูกต้อง นามบัตรคำนามนะครับคำนาม เมชินะครับเมชิ อากาศ คูขีถูกต้องครับคมนาคม โคจือนะครับโคจือ สื่อสารครับ จือชินนะครับจือชิน หมายเลข บังโกนะครับบังโก ช้าง โซเต็นเต็นด้วยนะโซนะครับโซ บางทีเขาก็เติมสั่งสั่งเนาะโซสั่งคุณช้างนะครับโซจังอันนี้ก็จะดูน่ารักขึ้นมานิดนึงนะครับน้องช้างแบบนี้นะฮะ การค้าต่างประเทศ โหนี่เต็นเต็นเป็น โบนะครับโบ เอคิ โบเอคิ ไวยากรณ์ที่หลายๆคนไม่ชอบนะครับ บุม โปนะครับอันนี้ก็โดนกดไปแม่กลมบุมโป วันจันทร์ครับ อันนี้ตัวจื้อใหญ่ เกซึโยบิ เกซึโยบินะครับ แถวโอก็มานะครับเสียงยาว วันที่10ครับ โทคะนะครับโทคะใหญ่ โอคีนะครับโอคี แล้วก็ไกลครับ เวลาพูดอะให้ใส่ความรู้สึกไปด้วยนะโอคีมันใหญ่มากนะฮะไกลด้วยนะฮะ โถ้ยโถ้ยโถ้ยนะไกลจังเลยแบบนี้นะฮะ ให้อ่านมันกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ภาษาอังกฤษนะฮะเอโก เอโก เคไซ เคไซ กักเซ พวกเราเป็นกักเซนะครับกักเซ เฮวะ เฮวะ เมชิ คูคิ โคซือ โคซือ ซือชินอันนี้แต่หลังฟันบนซือชิน ซือชินบังโก บังโก โซ โซ โบเอกิ โบเอกิ บุมโป บุมโป เกซึโยบิ เกซึโยบิ โทกะ โทกะ ใหญ่ครับ โอคีนะครับโอคีนี่ก็เสียงยาวนะคีนะครับแล้วก็ไกล โทย เก่งมากนะครับเสียงยาวนะครับ อันนี้ ไม่มีตัวเล็กเนาะโอคะอะซะเขียนตามนี้เลยนะครับโอบะอะซังนะครับ โบเอคิเฮวะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโอเนาะโคโอลิโอคีเมื่อกี้นะครับโทโอคะนะ โอเคนะครับ2บทนะครับวันนี้ไปทำแบบฝึกหัดดูนะครับโคเรเดโอวาริมาโช เจอกัน EP หน้าครับお疲れ様でした。